โน้ตบุ๊กแรงเร็ว CPU AMD Ryzen 5 RAM 8GB หน้าจอ 15.6 นิ้ว ที่ราคาคุ้มค่าสุดๆ กับ Lenovo ThinkPad E595 สำหรับคนที่มองหาโน้ตบุ๊กดีๆ สักเครื่อง หน้าจอใหญ่ไว้ใช้ทำงานต่างๆ ทำกราฟิกบ้าง เล่นเกมบ้าง ต้องตัวนี้เลยครับ แกะกล่องออกมาก็จะมีเมาส์ USB และกระเป๋าเป้แถมมาให้ฟรีอีกด้วยนะ จะสังเกตว่าเครื่องรองรับการชาร์จ Type C เพราะงั้นสายชาร์จของเขาก็จะเป็น USB Type C 45 วัตต์ทำให้สะดวกในการใช้งานมากขึ้นอีกด้วยนะครับ จุดแข็งของรุ่นนี้ก็คือการออกแบบของเขาเลยครับ เรียบง่ายแต่ดุดัน เป็นโลหะเกือบทั้งตัวเครื่องเลย ซึ่งแข็งแรงมากๆ และเป็นจุดเด่นของ Lenovo Series ThinkPad เลยครับ ต่อมาคือเรื่องของคีย์บอร์ดครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับแป้นตัวเลขให้ด้วยทำให้การทำงานที่ต้องพิมพ์ตัวเลขเยอะๆนั้นก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยครับ และสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับก็คือเรื่องของลำโพงจะอยู่ใต้ตัวเครื่อง แต่ก็มีเสียงดังที่ฟังชัดมากๆเลยนะครับ ลองไปฟังกันดู หน้าจอใหญ่มีขนาดที่พอเหมาะด้วยหน้าจอ TN ขนาด 15.6 นิ้ว ด้วยความละเอียด HD 1366x768 พิกเซล เป็นแบบลดการสะท้อนอีกด้วยนะ น้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ 2.1 กิโลกรัม ซึ่งไม่หนักมากจนเกินไปสำหรับหน้าจอขนาดเท่านี้ครับ และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ CPU นั่นเองครับ ใช้เป็น AMD Ryzen 5 3500U ความเร็วสูงสุด 3.7 GHz 4 Core 8 Thread ทำให้การทำงานต่างๆ นั้นลื่นไหลมากๆ และมาพร้อมกับแรม 8 GB ก็ทำให้การใช้งานเปิดโปรแกรมหลายๆ หน้าต่างนั้นก็สบายมากๆเลยครับ แต่ถ้าหากไม่จุใจสามารถอัปเกรดเพิ่มได้สูงสุด 32 GB เลยนะครับ มาพร้อมกับการ์ดจอ Onboard AMD Radeon Vega 8 ที่แรงเทียบเท่าการ์ดจอแยกเบาๆตัวหนึ่งได้เลยนะครับทำให้ช่วยการประมวลผลกราฟิกต่างๆ ได้ดีขึ้น และเล่นเกมได้ดีอีกด้วยนะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะพูดคุยในภายหลังครับ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลจะใช้เป็น SSD NVMe M2 ความจุ 128 GB ทำให้การเปิดเครื่องหรือเปิดโปรแกรมก็เร็วอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ และมาพร้อมกับฮาร์ดดิสก์ความจุ 500 GB เอาไว้สำรองข้อมูลเป็นตัวที่ 2 ถ้าหากไม่พอก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้ทั้ง 2 เลยนะครับ เรียกได้ว่าเก็บข้อมูลจุใจเลยนะครับผม ตัวเครื่องรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 GHz และ Bluetooth อีกด้วยนะ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows 11 Pro แท้ติดมาพร้อมกับตัวเครื่องเลยครับ ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนั้นก็นับว่ามีครบมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB Type C 3.1 Gen 1 1 พอร์ต USB 2.0 1 พอร์ต USB 3.1 Gen 1 2 พอร์ต HDMI 1.4b 1 พอร์ต Micro SD card reader 1 สล็อต และพอร์ต Ethernet RJ-45 1 พอร์ตนะครับ กล้องหน้าหรือกล้องเว็บแคมที่มีมาให้นั้นก็มีความละเอียดอยู่ที่ 720p ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานประชุมหรือวิดีโอคอลสบายๆเลยครับ แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้เฉลี่ย 2-3 ชั่วโมง ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่การใช้งานของผู้ใช้งานแต่ละท่านด้วยนะครับ ในส่วนของการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการท่องโลกอินเทอร์เน็ตหรืองานเอกสาร Microsoft Office นั้นก็สบายหายห่วงเลยนะครับ หรือจะเป็นการใช้งานโปรแกรมต่างๆ อย่างเช่น เขียนโค้ดโปรแกรมด้วย Microsoft Visual Studio ตัดต่อภาพพื้นฐานด้วย Adobe Photoshop ทำงานกราฟิกด้วย Adobe Illustrator แต่งภาพด้วย Adobe Lightroom ตัดต่อวิดีโอง่ายๆด้วย CapCut หรือจะเป็นการตัดต่อวิดีโอมืออาชีพด้วย Adobe Premiere Pro ทำ Motion Graphics ด้วย Adobe After Effects หรือจะเป็นงานที่หนักขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นการปั้นโมเดล 3D ใน Blender ก็สามารถทำงานได้เช่นกันครับ การใช้งานโปรแกรมต่างๆนั้นเรียกได้ว่าทำงานได้หลากหลายมากๆครับและโปรแกรมที่หนักขึ้นมาบ้างก็ยังเอาอยู่ครับผมในส่วนของด้านการเล่นเกมนะครับสามารถเล่นเกมออนไลน์ได้อย่างเช่น Valorant Genshin Impact หรือ Roblox ถ้าเล่นเกมออนไลน์เบาๆก็สามารถเล่นได้สบายเลยนะครับ โดยสรุปแล้ว Lenovo ThinkPad E595 เป็นโน้ตบุ๊กที่ตอบโจทย์การใช้งานที่ต้องการความรวดเร็วมากขึ้นสำหรับคนที่มองหาโน้ตบุ๊กพื้นฐานในราคาที่คุ้มค่าใช้ทำงานออฟฟิศท่องโลกอินเทอร์เน็ตหรือถ้าต้องการใช้ทำงานกราฟิกหรือเล่นเกมออนไลน์เบาๆก็เรียกได้ว่าใช้งานได้หลากหลายแน่นอนครับ Lenovo ThinkPad E595 ราคาสุดคุ้มค่า และตอนนี้ก็เป็นช่วงโปรโมชั่นจาก 7,990 บาท เหลือเพียง 6,990 บาทเท่านั้นเองครับ แถมฟรีไปเลยกระเป๋าและเมาส์ USB ถ้าต้องการอัปเกรดแรมจาก 8 GB เป็น 16 GB เพียง 1,000 บาทเท่านั้นครับสามารถหาซื้อได้จากร้าน Comdee2you ร้านขายโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์มอนิเตอร์ดีๆราคาถูก เอาละครับสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ